ขอบุญนี้ที่น้องเบียร์ได้น้อมนำมาถวายซึ่งมัธยทานนะภัตตาหารนี้สำเร็จประโยชน์น้ำปานะนี้สำเร็จประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานแก่น้องเบียร์และญาติพี่น้องพ่อแม่ญาติทั้งหลายเทวดาที่รักษาลูกอยู่ ก็จะมีส่วนในบุญกุศลเหล่านี้ ขอให้หน้าที่การงานเจริญ ขอให้ชีวิตมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงไม่ติดขัดข้องคา ให้หมดเวรหมดกรรมหมดเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ชีวิตมีสติมีปัญญามีสมาธิ ให้มีศรัทธา ให้มีความเพียรให้มีความอดทน ให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่าได้ติดขัดข้องคาในกรรมกิเลสวิบาก ให้อโหสิอโหสิซึ่งกันและกันกับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้ล่วงเกินซึ่งกันและกัน ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระรังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ให้สำเร็จประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานโดยฉับพลันนะลูกนะ